ห่างจากปราสาททมอมาอีกราว สิบเจ็ด กิโลเมตร ที่นี่คือปราสาทบ้านบุในเขตตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทบ้านบุคือธรรมศาลาหรือที่พักคนเดินทางแห่งที่สามบนเส้นทางราชมรรคาในเขตประเทศไทย ความสำคัญของธรรมศาลาแห่งนี้คือการตั้งอยู่บริเวณเขาพนมรุ้งที่พบชุมชนโบราณโดยรอบจำนวนมากถึง สี่สิบหก แห่งมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายต่อเนื่องถึงสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ร่วมสมัยเดียวกับทวารวดีดังปรากฏหลักฐานโบราณคดีที่เขาปลายบัตรที่ตั้งของศาสนสถานปราสาทเขาปลายบัตร หนึ่ง และ สอง กระทั่งในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า เมื่ออิทธิพลวัฒนธรรมเขมรสมัยเมืองพระนครได้แพร่กระจายเข้ามาที่นี่ได้สร้างความเติบโตให้กับชุมชนรอบๆพนมรุ้งอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างปราสาทพนมรุ้งขึ้นภายใต้อำนาจของราชวงศ์มหิทรปุระเพื่อเป็นศูนย์กลางทางศาสนาฮินดูของชุมชนที่อยู่โดยรอบ ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ยังมีการก่อสร้างปราสาทเมืองต่ำเป็นศาสนสถานประจำเมืองตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดูสะท้อนถึงการตั้งถิ่นฐานของชุมชนโบราณขนาดใหญ่ในบริเวณนี้ ชุมชนรอบพนมรุ้งยังคงความสำคัญเรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด เห็นได้จากการสร้างอโรคยาศาลหรือโรงพยาบาลประจำชุมชนจำนวนสองแห่งได้แก่กุฏฤาษีโคกเมืองและกุฏฤาษีหนองบัวรายรวมทั้งธรรมศาลาหรือที่พักคนเดินทางขึ้นบนเส้นทางกึ่งกลางราชมรรคาในดินแดนประเทศไทยที่จะมุ่งไปสู่เมืองพิมาย